หลายคนเนี่ยมักจะมีคำถามว่าเอ๊ะปีชงมันเกิดจากอะไรทำไมทำไมถึงมีประวัติศาสตร์ปีชงขึ้นมาเพราะในประเทศไทยเราเองเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องปีชงพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนนะครับพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนเรื่องของปีชงปีชงนี้เกิดจากวัฒนธรรมจีนนะครับความเชื่อแบบศาสนาเต๋าคนจีนเชื่อว่ามนุษย์เราเนี่ยเก่งต้องบวกเฮงคือเก่งเนี่ยก็คือเจ็ดสิบ เจ็ดสิบคือมานะตนอีกสามสิบ ก็คือเขาเชื่อว่าเป็นลิขิตฟ้าหรือกรรม เพราะฉะนั้นในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมันก็เลยมีความเชื่อว่าเฮ้ยคนเราถ้าเจอเรื่องแบบนี้มันควรมีอะไรรับมือหน่อยไหมในในศาสนาของเต๋าเนี่ยเขาไม่มีพระสงฆ์แบบบ้านเราที่จะมากรวดน้ำถวายสังฆทานอ่าเขาก็เลยมีพิธีกรรมของเขาที่เรียกว่าการแก้ปีชง พายุเนี่ยนะ มันก่อนมันจะมาเนี่ยมันจะค่อยๆมันมีเขาก่อนฟ้าเริ่มครึ้มทะเลเริ่มสงบ พายุใหญ่ก็ค่อยๆมา พอมันจะออกมันก็จะทิ้งความรุนแรงไว้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีช่วงเข้าช่วงออก ปีชงของพี่ริวเนี่ย จะมีเริ่มก่อตัวก่อนพี่ริวจะนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนก่อนสิ้นปีเรียกว่าพายุเข้า กับพายุออก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักษัตรสี่ปีเริ่มเคลื่อนออก และหกสิบเจ็ดนักษัตรใหม่เริ่มเข้าประจำที่ เพราะฉะนั้นพอช่วงปีหกหกจะออกใครที่อยู่ในปีชงหกหกจะเจอทุกอย่างประดุมประดังเข้ามา เหมือนเหมือนเจ้าหนี้มาทวงหนี้อ่ะ รู้ว่าวันจะหมดหนี้แล้วอ่ะเจ้าหนี้ต้องทวงให้ถึงที่สุด อ่าเพราะฉะนั้นเขากำลังจะออกเขาก็ทวงก่อน ส่วนไอ้กำลังจะเข้า เริ่มก่อตัวแล้ว บางทีคุณไปสร้างบ้านตอนพายุเข้ามาแล้วอ่ะ สร้างเขื่อนมันก็ไม่ทันละ เพราะนั้นคุณก็ต้องเตรียมรับมือก่อนตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไป ทีนี้สี่ปีชงของคนจีนส่วนใหญ่ก็จะเตือนหลักๆอยู่สี่ข้อที่มนุษย์ควรเจอ หนึ่ง การงาน สอง การเงิน สาม สุขภาพ สี่นะครับเคราะห์กรรมในสี่ปีจะต้องมีสัตว์อยู่ตัวหนึ่งที่ต้องโดนเคราะห์กรรมคือเปิดโอกาสให้เจ้ากรรมนายเวรที่คุณทำกรรมไว้เนี่ย ให้เขาทวงหนี้ได้ พอเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาก็ไปดูคู่ขนานของมังกร นะครับของมังกรหรือปีมะโรงว่ามีปีอะไรที่เป็นคู่ขนานบ้างปีนี้เขาก็เลยสรุปมาได้ทั้งหมดสี่ปีด้วยกัน ปีแรกคือปีจอ ปีจอเนี่ยเขาบอกกระทบร้อย ต่อมา มังกรงูกับงูชนกันเอง นะครับเพราะปีงูกับปีงูเนี่ยเขาเรียกว่าจะชนกันเองปะแหมกันในปีของตัวเองนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะมี ปีแพะปีนี้เข้าสู่ปีแพะนะครับปีแพะโดนเรื่องสุขภาพ แล้วก็ปีสุดท้ายคือปีฉลูคือโดนเคราะห์กรรม ต่อมาครับปี มังกร มังกรกับมังกรมาเจอกัน แต่อย่าลืมนะมังกรเป็นสัญลักษณ์แห่งกษัตริย์ เพราะฉะนั้นคนที่มีความเชื่อแบบจีนวัฒนธรรมจีนปีหน้าเขาถือว่าเป็นมังกรทองเพราะฉะนั้นสีที่จะมาโดดเด่นในปีหน้าคือสีแดงสีทองพอเป็นปีมังกรปุ๊บเนี่ยเรามาดูลักษณะมังกรก่อนมังกรนี่เขาบอกเป็นเจ้าคือคนยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นคนปีมะโรงเนี่ยนะจะเป็นคนที่เอาแต่ใจ เป็นคนที่โหยหาความรัก อะไรบ้างล่ะที่เกี่ยวข้องกับมังกรเกี่ยวข้องกับงู หนึ่งในนั้นคือเมดูซ่า เมดูซ่าเห็นไหมไม่สมหวังในความรักถูกสาปให้กลายเป็นหินเพราะนั้นคนปีมะโรงปีมะเสงจะเหมือนกันเลยคือเป็นคนที่โหยหารักแท้อยากมีความรักอยากสมหวังในความรักนะแต่พอมีความรักปุ๊บก็เป็นคนที่แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรนะชอบทำให้คนรักเจ็บช้ำน้ำใจ เพราะฉะนั้นคนปีมังกรเนี่ยเรามาดู ลักษณะนิสัยก่อน มีโดดเด่นในเรื่องของอำนาจการพูดจาการเจรจาการทำอะไรเนี่ยค่อนข้างจะมีปากเป็นอาวุธนะครับเป็นคนที่พูดแล้วประสบความสำเร็จนะฮะเพราะฉะนั้นพอมังกรกับมังกรมาเจอกันเหมือนงูกับงูมาเจอกันเวลามันกัดมันจะกลืนเข้าไปทั้งตัวเลย อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เขาเลยบอกว่ามังกรจึงกระทบตัวเองครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งก็คือกระทบเหมือนหมาเลยแต่หมาเนี่ยโดนเต็มอ่าแต่ครึ่งหนึ่งของมังกรก็ยังเจอเรื่องความรักการงานการเงินที่จะกระทบเข้ามานะครับผมเพราะฉะนั้นคนเกิดปีมังกรก็ระวังเรื่องเมียผัวที่เริ่มหมดความอดทนกับพฤติกรรมของเรา
มีเกณฑ์หย่าร้าง
เอออยู่ดีๆก็กูไม่ทนมึงละกูจะหย่าร้างละหรือสวมเขาให้เลย ดีกับคนอื่นหมดแต่ไม่ดีกับคนในบ้านน่ะอชอบพูดจาดีกับคนอื่นหมดแต่พูดจาไม่ดีกับคนในบ้านอย่างเงี้ยเออนะครับผมต่อมาคืออะไรครับ นะมังกรคือสัญลักษณ์แห่งผู้ยิ่งใหญ่ในงานการที่เราอยู่ในฐานะที่เรารู้สึกว่ามันดีมันอาจจะมีคนเลื่อยขาเก้าอี้อ่าบางคนโดนตั้งแต่หนึ่งพฤศจิเลยอยู่ดีๆเนี่ยเจ้านายแม่งปลด อ่าปลดออกเลย งงไม่มีสาเหตุ เรามาดูเรื่องของสุขภาพคนปีมังกรบ้างปีมังกรเนี่ย ยิ่งใหญ่แต่โดดเดี่ยวเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่ให้ระวังเรื่องปวดหลังก่อน ทำไมถึงปวดหลัง
ปวดหลัง
งูมังกรเวลามันเลื้อยมันเลื้อยอย่างนี้เป็นตัว S
คดเขียว
สัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับกระดูกหลังนะครับกระดูกต้นคอกระดูกหลังอันนี้จะเป็น common sense เลย คนปีมังกรให้ระวังเรื่องอาการปวดหัวปวดขมับตรงด้านหน้านี้
ไมเกรนเกี่ยวไหมคะ
ไมเกรนไมเกรนด้วยแล้วก็เกี่ยวกับประสาทตาเป็นหลักเพราะฉะนั้นคนเกิดปีงูส่วนใหญ่จะใส่แว่นเยอะ จะมีปัญหาเรื่องสายตาค่อนข้างเยอะนะครับผมนะฮะสองคือหลังเกิดงูหน้าร้อนตัวจะเป็นลอกๆผิวจะลอกเหมือนผิวงูที่แห้งเป็นเกล็ดเป็นผิวแพ้ง่ายผื่นภูมิแพ้ต่างๆจะเกิดขึ้นง่ายเกี่ยวกับเรื่องระบบผิวหนังลำไส้งูกินแล้วเป็นไง
ขย้อน
ไปไหนรอดไหม
ไม่รอด
พอมันกินอิ่มแล้วมันต้องนอนอยู่กับที่เลยตกเป็นเหยื่อเพราะฉะนั้นคนปีงูก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบลำไส้
ก็คือท้องผูก
โดยเฉพาะนิ่ว เนื้องอกติ่งเนื้องอกต่างๆในร่างกายอของคนปีนี้ก็จะเจอได้นะครับผม คนปีงูระวังโดนถลกหลังถลกหนังก็คือระวังโดนโกง อ่าโดนโกงโดนหักหลังเพราะคนปีงูเป็นคนที่ขยันทำมาหากินแต่ขี้เกียจอ่านเอกสารอ่าเพราะนั้นระวังเรื่องเอกสารนะครับอาจจะขึ้นลงขึ้นศาลได้นั่นเองนะครับเพราะนั้นปีมังกรนะครับปีนี้คนจีนยกให้เป็นเทพเจ้าองค์เดียวเลยที่ควรมาคุ้มครองดวงชะตาคือกวนอู ของเสริมที่ดีคือกวนอู เพราะนั้นหากวนอูมาห้อย
จากที่ไหนก็ได้
ห้อยติดตัวจากที่ไหนก็ได้จะมาที่วิหารกวนอูก็ได้ ทีนี้ในประเทศไทยเราพี่ริวเอ๊ยยังนึกถึงเหรียญพระที่เกี่ยวกับความยุติธรรมความซื่อสัตย์ยังไม่ออกแต่ถ้านึกถึงมีอยู่รุ่นเดียวที่น่าจะใส่ได้สำหรับคนปีมังกรคือ ไพรีพินาศ
อ๋อพระไพรีพินาศ
พระไพรีพินาศเป็นพระที่ดีมากที่กรมตำรวจมักนิยมสร้างหมายถึงทุกอย่างขอให้มันพังทลายหายไปอะไรที่มันไม่ดีไม่ดี อ่านะครับแต่ถ้าเรื่องไหว้ขอพร ถ้าเรื่องไหว้ขอพรสำหรับคนปีมังกร พระพรหมเอราวัณคนจีนเรียกพระพรหมว่าซื่อเมี่ยนป๋อ คือพระสี่หน้า เพราะนั้นในวัดจีนทั้งหลายในวัดจีนทั้งหลายเนี่ยเขาไม่มีพระพรหมแต่เขามีจตุโลกบาลทั้งสี่ หมายถึงการไหว้เพื่อขอให้เปิดทางทั้งสี่ทิศ ไม่ว่าเขาจะออกข้ามน้ำข้ามทะเลไปทำอะไรที่ไหนก็ตามขอให้พรที่เขาขอเนี่ยสำเร็จเหมือนกับพระพรหม อีกเหรียญหนึ่งที่ดังมากเลยแล้วคนจะต้องหามาใส่ติดตัวคนจีนจะนิยมมากแล้วรีบเดินทางไปภาคใต้ จตุคามรามเทพ เหรียญพังพการก็คือสี่หน้า เจ้าของโรงงานถ้าใครได้ดูบทความนี้แล้วคุณมีพระพรหมอยู่ แล้วคุณเกิดปีมังกรอยากให้มังกรคุณสูงขึ้นเด่นเป็นสง่า ต้นปีบวงสรวงครับ บวงสรวงพระพรหมขอพระพรหมเปิดทางทั้งสี่ทิศให้ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้านะครับผมจะไหว้ตรุษจีนก็ได้ก่อนตรุษจีนก็ได้ขอพรกับพระพรหมที่อยู่บนโรงงานบนออฟฟิศของคุณเพื่อเป็นการโปรเทคผมไม่ได้บอกว่ารวยเพราะผมบอกแล้วว่าปีชงคือการรับเพราะนั้นเราทำเขื่อนเพื่อตั้งรับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นเพราะนั้นถ้าเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อันนี้คือการเหมือนทำเขื่อนเพื่อกั้นแรงทะเลแรงลมที่จะมาปะทะเราในปีนี้อ่านะครับผมนี่คือปีมังกร